ลือข้ามปี iPhone สิบเจ็ด อาจจะมีการอัปเกรดในเรื่องของ RAM ให้มามากถึง สิบสอง กิก เพื่อรองรับฟีเจอร์ เอ ไอ ที่จะมีให้ใช้บน iPhone ในอนาคตครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Apple เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบหก Series ในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ถึงนี้นะครับ และมีข่าวลือใหม่นะครับว่าทั้ง สี่ รุ่นในซีรีส์นะครับจะมาพร้อมกับ แรมขนาด แปด กิก ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ แต่สิ่งที่น่าสนใจข้ามปีไปเลยก็คือในปีหน้า สำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบเจ็ด ที่จะมาพร้อมกับแรมมากมายถึง สิบสอง กิก การเพิ่มแรมในครั้งนี้นะครับ คาดการณ์ว่าจะมีการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ Apple นะครับนำมาใช้ในโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบหก Series ซึ่งจะมีฟีเจอร์ Apple Intelligence นะครับที่จะยังคงเน้นในเรื่องของประมวลผลนะครับ ระบบคลาวด์แต่ในส่วนของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยที่จะเปิดตัว เป็นปีแห่ง เอ ไอ ในปีหน้านะครับ จะทำงานบนตัวเครื่อง on driver เลยนะครับ หรือ on device เนี่ย ได้มากขึ้น ซึ่งทำให้ต้องใช้ แรม นะครับค่อนข้างสูงเพื่อตอบสนองต่อการประมวลผลของ เอ ไอ ความเคลื่อนไหวนี้นะครับ สะท้อนให้เห็นว่า Apple เนี่ยกำลังจะปรับตัวนะครับให้ทันกับคู่แข่งอย่าง Google ซึ่งได้มีการเพิ่มแรมให้กับ Pixel เก้า Series ที่เปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา โดยจะมีการจัด แรม นะครับในส่วนหนึ่งนะไปใช้ในแอปพลิเคชัน เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทิศทางใหม่สำหรับโทรศัพท์มือถือ iPhone ในการรองรับเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ต้องมีการประมวลผลที่มีความเร็วที่สูง หากข่าวลือเรื่องนี้เป็นจริงนะครับ เชื่อกันว่า iPhone สิบเอ็ด ที่จะมีการเปิดตัวในปีหน้านั้นจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ Apple ในการพัฒนาฮาร์ดแวร์เพื่อรองรับระบบ เอ ไอ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ครับ และเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นอะไร ถ้าหาก Apple นั้นนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในโทรศัพท์มือถือของตัวเอง เราคงจะได้เห็นนะครับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของ iPhone และลูกเล่นในการใช้งานที่มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย